โอเคครับผมท่านผู้ชมฮะตอนนี้ก็อยู่กันในหน้าของ Marvel Rivals หรือคือหน้า YouTube ของ Marvel เลยนั่นเองครับ แล้วก็ได้มีการอัปเดตมาใหม่นะครับ เป็นการอัปโหลดคลิปที่มีชื่อว่า Season หนึ่ง Eternal Nightfall นะครับ ตัวละครอ่าในเกม Marvel Rivals ใหม่ก็คือ Fantastic Four ทั้ง สี่ คนนั่นเองครับ มี สี่ ตัวละครนะครับ ก็คือ Mister Fantastic ก็คือ Reed Richards นั่นเองครับ ซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่ม Fantastic Four เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็มี The Thing นะครับ ก็มี Invisible Woman ก็คือเป็นสาวน้อยพลังล่องหนนะครับ แล้วก็มี Human Torch คนพลังไฟนั่นเองนะครับ โอเค ก็มีสี่ตัวละครที่เขาเปิดมาใหม่ในซีซั่นหนึ่งนะครับ ที่จะมาอีกไม่นานนี้นั่นเองนะครับ ก็มีสี่ตัวละครที่จะมาใหม่อย่างแน่นอนนั่นเอง แล้วก็จะมี trailer ใหม่ให้เราดูได้รับชมกันด้วยนะครับ ก็มาดูกันว่า trailer นั้นจะเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับ มา
You have been sheltered by the light
เจ้าถูกแสงสว่างบดบังไว้
for far too long.
นานเกินไป แล้ว <laughs>
The time has come for darkness to reign.
ถึงเวลาแล้ว ที่ความมืดจะครอบงำ
Soon your resolve will begin to crumble.
ในไม่ช้าความตั้งใจของเจ้าจะเริ่มพังทลาย
You will be stretched
เจ้าจะยืดตัวจนเกินกำลัง
There will be nowhere left to hide.
จน ไม่มีที่ให้ซ่อนอีกต่อไป
And your fire will cease to burn.
และไฟของเจ้า ก็จะดับลง
For no light shall survive in my empire
เพราะ ว่า ไม่มีแสงสว่าง ใด จะคงอยู่ในอาณาจักรของข้าในคืนนิรันดร์
of eternal night.
เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่านี่เป็นตัวอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่ออกมาก่อนหน้าที่ให้เราได้รับชมกันนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นตัวอย่างของเหล่า Fantastic Four ทั้ง สี่ ตัวละครนะครับที่จะมา แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวละคร ไม่ใช่หนึ่งตัวละคร เป็นเขาเรียกว่าในเรื่องใหม่ด้วยนะครับ เป็นเหล่าแวมไพร์นะฮะที่ Fantastic Four จะเจอ แล้วผมไม่แน่ใจว่าใน comic นั้นจะมีในเรื่องนี้อยู่ด้วยหรือเปล่า ต้องไปตามหาดูเอาแล้วกันนะครับนะฮะอาจจะมีอยู่ในเรื่อง comic ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจสำหรับแวมไพร์ตัวนี้ ถ้าใครมีข้อมูลยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะครับ ว่าตัวละครที่เป็นแวมไพร์ตัวนี้ชื่อว่าอะไร มีข้อมูลยังไงกันบ้างนะครับ ว่าเกิดขึ้นได้ยังไง มีประวัติอะไรกับสี่อ่า Fantastic Four นั่นเองนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ สิ่งที่เราได้เห็นนะฮะใน trailer นี้นะครับ ลูกสาวของกาแล็กตัสนั่นเองนะครับ ก็มีตึกอเวนเจอร์ด้วย โดนความมืดครอบงำทำให้สัญลักษณ์อเวนเจอร์กลับหัวเลย นี่คือหนึ่งอย่างที่เราเจอ แล้วก็มีพระจันทร์สีแดง ซึ่งสื่อถึงเป็นแวมไพร์ครับ มีค้างคาวด้วยฮะ แล้วก็มีสัญลักษณ์เรียกแบ็กแมนนั่นเอง ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่คล้ายๆกับเวนอมเลยนะครับ อาณาจักรเวนอมที่โดนยึดในตอนเกม Spider-Man Marvel นะครับ ที่มีใน พี เอส ห้า ภาค สอง เลยนั่นเองนะฮะ นี่ก็จะเป็นปราสาทแวมไพร์นะครับ ตรงนี้หนึ่งอย่างที่ผมสงสัยมากครับ ตรงเนี้ยพอผมเห็น map ตรงนี้ใช่ไหม ผมรู้สึกว่าพอเห็นภาพตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนมันเป็น map ใหม่ให้เราได้ลองเล่นกันเลยนะครับ แล้วก็มีกลิ่นอายของ Overwatch อยู่ด่านหนึ่งอะที่ผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันจะเหมือนด่านใน Overwatch หนึ่งด่านเลยนะฮะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ คล้ายๆกันนะฮะ เพราะงั้นคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นแบบใหม่ก็ว่าได้ครับ
The time has come for darkness to reign.
เนี่ย ในนี้ด้วยหรือเปล่า อันนี้เหมือนอัดที่รอเข้า และมี Doctor Strange ที่
Soon your resolve will
จุดนี้นะครับ จะจะเห็น The Thing มาก่อนหนึ่งตัวละครนะครับ
begin to crumble.
อาจจะสื่อถึง map ใหม่ได้อยู่นะ ผมว่า
You'll be stretched too thin.
ตึก Avenger ที่มี Reed Richards อยู่ด้วย อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ Avenger นี่มัน Fantastic Four นะฮะ นี่จุดแรกคือ
You have been
Avenger จริงครับ ไม่ใช่ Fantastic Four อันนี้คือตึกของ Fantastic Four เลยนะครับ มีตึกของเขาเอง นะ
You'll be stretched too thin.
อันนี้เหมือนเป็นประตูที่เอาไว้สำหรับข้ามมิตินะฮะ ข้ามจักรวาลของ Reed Richards ที่ได้สร้างขึ้นมา ซึ่งใน comic ก็จะมีเรื่องประมาณนี้เยอะค่อนข้างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในโลกของการเป็นซอมบี้นะครับ Marvel กลายเป็นซอมบี้อย่างเงี้ย แล้วก็จะมีประตูมิติที่เอาไว้ข้ามจักรวาลมาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งผมจะเห็นได้บ่อยมาก แล้วก็จะมีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่าให้มันเป็นกิมมิคน่าจะใช่
There will be nowhere left to hide,
สามารถข้ามจักรวาลได้นะ เออ
and your fire
ข้อมูลผิดยังไงต้องขออภัยนะฮะ เราจะเจอกับเมื่อกี้นะครับหนึ่งอีกหนึ่งตัวละครเป็นอ่า Reed Richards ใช่ไหม แล้วก็จะมีนี่ครับกาง barrier ขึ้นมา จะเป็นอ่าอ่า Visible Woman เออ Invisible Woman เอ่อ Woman นะครับ มนุษย์สาวล่องหนนั่นเอง
And your fire will cease.
ตามด้วย Human Torch นะครับ ที่ทำสัญลักษณ์เป็นอันนี้เลยฮะ Fantastic Four นะครับ อาจจะเห็นอยู่ว่าตึก Avenger เมื่อกี้โดนกลับหัวด้วย นี่คือ สี่ ตัวละครที่จะเข้ามานะครับ แล้วก็จะบอกว่า Invisible Woman จะเป็นเอ่อ support นั่นเองนะครับ แล้วผมคิดว่า สอง ตัวละครนี้อาจจะเป็นแท้งไม่แน่ใจ ผมรู้สึกว่าอ่าน skill ของ Reed Richards มาอาจจะเป็นแท้งเหมือนกัน แล้วก็ The Thing ก็อาจจะเป็นแท้งไม่แน่ใจนะครับ ส่วนของ Reed Richards แต่ผมว่า The Thing อ่ะยังไงก็น่าจะเป็นแท้งปะไม่แท้งก็ damage แต่ว่านี่ครับ Human Torch นี่คือเป็น ดี พี เอส อย่างแน่นอน
Of eternal night.
มาแล้วนะฮะสำหรับในเรื่องใหม่ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ที่เขาเปิดเผยออกมาให้เราได้รับชมกัน แล้วก็จะมีที่เห็นนะครับว่าจะมาในวันที่ สิบ นั่นเองนะครับ สิบ กันยายนไม่ใช่ สิบ มกราคมเดือนนี้นั่นเอง อีกไม่นานเท่านั้นเห็นไหมแป๊บเดียวมากจะได้เล่นตัวละครใหม่แล้ว แล้วก็จะมีอีกหนึ่งอย่างก็คือสตรีมเมอร์นะครับที่ Marvel Rivals ได้ประกาศทางเพจไว้นะครับเขาจะมีการเล่นตัวละครใหม่ให้ชมเหมือนกับตอน Wolverine ที่มาใหม่ๆตัวใหม่จำไม่ได้แล้วว่าตัวอะไรบ้างณช่วงเวลานั้นนะฮะมี Moon Knight ด้วยไม่เปล่าไม่แน่ใจ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ไว้ติดตามรับชมกันใหม่ในครั้งหน้านะครับนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีฮะนี่ไปครับ